กันเยอะเกินไปผมไม่กล้ายิงไง
เอาละ
คือมาสามคนน่ะ
โอเค
พี่บอลลีอะไรนะ
ผมไง
ทางบ้านใครวะ
ไป
เอาลิ
เออสามคนอ่ะไม่กล้ายิง
อะไร
คือแบบกลัวปาดไปแล้วกลัวโดนหัวเพื่อน
โอเคโอเค
เพราะว่าในนั้นน่ะมีมาสองตัว เอาดิเอาดิเอาดิ
หน้าต่างนี้นะระวังออก
มันแป๊บ
เอาดิเอาดิ
อุ้ยสาม เต๊ะต้องลุยแล้วแหละ จัดไปสวยๆเลย
ในไซส์เลย ไอ้เหี้ยหนูนี่ไม่ตายโอ้
ก็อยู่ห้องเล็กคนเดียวสุดท้าย นอน
อุ้ยไอ้เหี้ยเห็นแล้วนอนอยู่โอ้โห <laughs>
เห็นแล้วเห็นหัวเลยขยับ
ไปแล้ว
เข้าห้องละ
เป็นดังเป็นดัง
เข้าห้องน้ำแล้วก็ซ้าย สวยครับ เมื่อกี้วิ่งเพลินไปหน่อย
บอกอยาก
เอาแล้วเราเริ่มชนะแล้ว
ที่เกินมีคนหนึ่งลุก
อ๋อมันนี่พี่มันยิงอยู่ยิงอยู่
โอเค
เจอดูออมปินตีอ่ะ
หมด
โดดไปแล้วหนึ่งตัวโจโรมาโอหนึ่งโรมาแล้ว
อุ้ย
อย่าประตูหลัง ออมปินโป
สวย
ตรงผมเนี่ย
ใจเย็นเต๊ะ ไม่ค่อยแม่น ปกติ
โอ้
งาม
ชัดเลย
จุกจุกไป
ชัดเลยหัว
ชัดเลยได้ยินเสียงเดินมาชัดเลย
ปัง
ปังปัง
เพราะระเบิดเหรอ
เปล่า ไปหยิบระเบิดแล้วก็กันได้ เดี๋ยวดูประตูใหญ่เพื่อน
ตาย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 
เออสวย
อืม
สวยครับสวยครับ
โอ้ โดนอะไรวะ ไอ้เหี้ยมีเลี้ยวไอ้สัส
ปิว
อืม
ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านเคมอไป ได้ไงวะไอ้เหี้ย เอามันเอามันเอามัน
ชัดเจนจ้า
โอ้โห
จ้ามาก
มึงยิงยัง
หนีไม่ได้เหี้ย
อะไรโหดขนาดนั้นวะ
มัน แถวนั้นหนีไม่ได้
โอ้โหคานลงมาแล้ว
เออ
ผ่านเลย
สมมติอยู่คนเดียว
สโมกนอนนอน
เออสมมติอยู่คนเดียวผมเป่าไปเลยหาครับหาให้เจอสมมติอยู่คนเดียวเป่าไปเลย ไปโอ้อยู่ไปเจอดับ สมมติอยู่ห้องคนเดียว
มัน
เอาเหลือ
ปิงตี
นอนชิดซ้ายอ่ะ
คนเดียว ได้เหลือคนเดียว
ปิงตีปิงตี
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้
เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย
ขับระเบิดเดียวไปอ่ะ
ไม่สโมกอยู่ห้องเอห้องเอ
อ้าวเหี้ยละ
เนี่ยปิงตี
มันนอนชิดซ้ายเลยอ่ะ
เครื่องที่ขอบขอบยืนขอบขอบได้ไหมเตะไปยืนขอบขอบไหมยกตัว
หนีไม่ได้
เนี่ยอยู่ขอบขอบ ออมปิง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 
เอามันเอามัน
สวยครับ
ยิงขนาดนั้นกระสุนมึงน่าจะหมด
โอ้ได้ MVP กับเขาละ
เจ็ดนัด
ไปเลิกได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยโถงควันปุ๊บมีคนโดนอะไรจะเคาะคิดจะเคาะ